สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้นุกได้อาหารมาให้เด็กๆเยอะเลยนะคะ ทั้งขนมแมวทั้งอาหารเปียกนะคะ แล้วก็อาหารของน้องหมานะคะ นุกไปซื้อมาเมื่อกี้ค่ะ กราบขอบพระคุณแม่นานะคะ ที่เมตตาอาหารให้เด็กๆเหมือนเดิม ให้เด็กๆได้กินอิ่มนะคะ ขอให้แม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอให้เป็น คนที่มีความสุขที่สุดยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เพราะว่า แม่เป็นผู้ให้ค่ะ ให้มาตลอดที่ว่านุกรู้ว่าแม่ เป็นผู้ให้แม่มีความสุขนะคะ ขอกราบขอบพระคุณแม่นาอีกครั้งค่ะ ที่เมตตาน้องๆมาตลอดนะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นของ น้องหมาจร แมวจรแล้วก็ถุงทองสามสีนะคะ จะกินด้วยกันนะคะ อาหารจะติดรถนุกไปทุกวันนะคะ ถ้านุกเห็นน้องหมาแมวตามถนนหนทางที่เขา เดินหาอาหารกินนุกก็จะ โรยให้เทให้นะคะ กราบขอบพระคุณแม่อีกครั้งค่ะ ขอให้แม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังดังปรารถนา ไฟล้มนะคะ เมื่อกี้น้องตกใจ ถุงทองสามสีตกใจ กราบขอบพระคุณแม่อีกครั้งนะคะ ขอบพระคุณ FC ทุกท่านด้วยที่เป็นกำลังใจให้ถุงทองและสามสี เป็นกำลังใจให้นุกนะคะ หมดหรือยังลูก หมดหรือยัง FC ดูหน่อยสิ กล้องมัวๆนะคะ กราบขอบพระคุณมากนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ ถุงทองแล้วก็สามสีนะคะ ก็เนี่ยค่ะ น้องได้อาหารมาไว้กินนะคะ กราบขอบพระคุณแม่นาอีกครั้งนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ